คราวนี้นะครับพวกเราอยู่ร่วมกัน ต่างที่ต่างโรงเรียนเราจะต้อง เปิดใจเข้าหากันก่อน เปิดใจเข้าหากันทำใจนุ่มๆทำใจโล่งๆทำใจเบาๆอย่านั่งเก๊กหน้าไม่เอาเข้าใจไหมครับต้องทำหน้าบานๆเอาไว้ ทุกวันถ้าเราทำหน้าบานได้เราจะมีความสุขนะ step แรกก่อนใช้ชีวิตแบบเบาๆใช้ชีวิตแบบนุ่มๆและทำหน้าบานๆไว้ทำหน้าบานๆครับทำหน้าบานๆบางคนโอ้นี่นี่ได้ยินเสียงแล้วหน้ากูก็บานพออยู่แล้วให้บานขนาดไหนนะครับทำหน้าบานๆไว้โอเคผ่านถ้าหน้าบานผ่านนะครับถ้าหน้าบานผ่านดังนั้นนะครับเมื่อทำใจนุ่มๆทำใจเบาๆได้แล้วทำหน้าบานๆได้แล้วชีวิตมันจะสดใสทันที อย่าทำหน้าหดไม่เอาเป็นครูทำหน้าหดไม่ได้นะครับอย่าทำหน้าบูดหน้าบึ้งหน้าตึงหน้ายักษ์ทำหน้าเหมือนคนไม่มีใครรักหน้าหักแล้วก็หน้าผีเข้าอย่างเงี้ย ไม่เอาไม่เอาเพราะฉะนั้นเป็นครูพันธุ์ใหม่ต้องหน้า บานนะครับบานนะครับโอเค